ทุกคนช่วงนี้ไม่รู้มาร์คเป็นอะไรอะ ไปเชิญไปจะเล่นเกมด้วยทีไรอะนางก็เอาแต่หนีไปเล่นไฮไลท์ จากปกติที่เป็นคนไม่ค่อยเล่น เดี๋ยวนี้กลับเล่นทุกวันเลยอะแล้วไม่มีเวลาให้ใบเลยนะ ขอเข้าตี้มาทีไรก็ไม่เคยเปิดไมค์เลย ติดสายตลอด แล้วบอกเป็นสายน้องที่เล่นไฮไลท์ด้วย มาร์คเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วว่าหลายวันติดกันจริงๆ จนมันทำให้ใบรู้สึกว่าช่วงนี้เราห่างเหินกันมาก โทรก็ไม่ค่อยโทร คุยก็ไม่ค่อยจะได้คุย กี่ครั้งต่อกี่ครั้งที่เชิญไปจะเล่นเกมด้วย ก็ติดเล่นไฮไลท์หนึ่งหนึ่งตลอดเลย แถมเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามาร์คเปลี่ยนไปด้วยนะ จากที่เคยคาสายทุกวันอะเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายปะ ที่แบบเล่นไฮไลท์กันทั้งวี่ทั้งวันอะเล่นจนลืมว่าตัวเองมีแฟนอยู่เลย ใบโคตรน้อยใจเลยอะดูดิ ทิ้งกันอีกแล้ว พอพูดอะไรหน่อยก็ว่าแล้วงี่เง่า เดี๋ยวนี้มาร์คเปลี่ยนไปจริงๆ จนวันหนึ่งใบได้เข้าไปเล่นในรหัสมาร์คโดยที่ไม่ได้บอกก่อน แล้วอยู่ๆน้องคนเนี้ยก็เชิญมา เป็นผู้หญิงด้วยนะ ปกติไม่เคยเห็นเพื่อนคนนี้เลย แล้วสิ่งที่เจ็บที่สุดมันคืออะไรรู้ปะทุกคน ในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เขาบอกไปเล่นไฮไลท์ จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วมาร์คไปอยู่กับคนนี้ คนที่ก็รู้ทั้งรู้ว่ามาร์คมีใบอยู่ เข้ามาเจอด้วยตัวเองแบบนี้ แม่งโคตรเจ็บเลย มีตั้งสังเขปเป็นชื่อกันด้วยนะ ทั้งๆที่ในสังเขปมาร์คก็มีใบอยู่ เจ็บอะทุกคน <laughs> จะร้องไห้ ซีมันเป็นอย่างที่แกบอกจริงๆด้วยอะ <laughs> จริงๆมาร์คไม่ได้หายไปไหนเว้ย แต่นางมีคนใหม่
ก็ผมบอกพี่แล้ว
โคตรเจ็บเลยแก
ไม่เป็นไรนะพี่
ไม่คิดว่าจะโดนหักหลังแบบนี้ ทำไมถึงทำกันได้ลงคอนะ